ดอกตูมมัน สองดอก แล้วก็มีดอกบานอีก เนี่ยค่ะ เก็บดอกนี่ก่อนเนาะมันอยู่ใกล้ หักขามันไว้ ปีหน้าเกิดอีกเด้อ วางไว้ใกล้กัน เปาะค่ะ หอมหอม เอามาย่างตามแจ่วพริกนี่ แซ่บกว่าทุกเมนู อันเฮ็ดอันนี้นะครับ ว่าเอามาเฮ็ดอย่างกินบ่เอามาตำ เจียว หลังฝนตกเพิ่นก็เลยขึ้นเนาะ คือว่ามันเข้ายามฝนคักแล้วดินมันอิ่มน้ำคัก ยังมีอีกดอกหนึ่งโอ้ยสองดอก ฝ้าวเก็บค่ะ ปูสิท่า มันนี่แพนมาเอารถโฟวินค่ะ มันมีปัญหา ปูก็เลยมาเบิงให้เนาะ จอดไว้อยู่ในป่า แต่ว่ามันปลอดภัยนะคะประเทศฟินแลนด์ ป่ากะดินอันนั้นเนาะ ที่ดินของเพื่อนรักสามีเพิ่นมีป่าสนหลายค่ะหลายร้อยไร่ ครอบครัวนั่นแพ่นก็เลยไปเก็บ งามงามค่ะ อ้าวยังมีอีกดอกนึง ดอกสุดท้ายค่ะ ดอกสุดท้ายแล้ว ฝ้าวไปรถ ปูท่าอยู่พุ่นค่ะต้นคริสต์มาสดำที่เป็นเห็ดเพิ่งพันธุ์นี่ล่ะค่ะพันธุ์ธรรมดา ที่มันออกอยู่ ที่แพ่นผ้าเก็บไปสมือสมือช่วงนี้ พันธุ์อัน ต้นคริสต์มาสแดงนะชื่อภาษาฟินิช อ๋อแม่นเนินเฮรากุตาติ ต้องรออีกจักหน่อยก่อนปกติมันสิขึ้น ตอนหญ้าฟูก คือว่ามันสิขึ้นน้ำอันหญ้ามอดเนาะพันธุ์นั่นนะ ต้องหญ้ามอดในป่านี่ฝนเล็งเดือนเก้ามันเล็ง แล้วก็มันมักอากาศเย็นๆนะคะมันสิออกตำหลัง พันธุ์นั้นมันสิดอกใหญ่กว่าพันธุ์นี่ พันธุ์นี่มันขึ้นน้ำดินพันธุ์ธรรมดา ต้นคริสต์มาสดำ พันธุ์แม่เนิร์ดแฮรากุตาตีมันจะขึ้นกับต้นคริสต์มาสแดง ปูซ่อมรถโฟวินให้แพนค่ะ เพราะว่า มันอันนี้ปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เนาะ รถโฟวินนั่นนะ ต้นกู้สินะคะ ป่ายางสบายสบาย บ้านเพื่อนของสามี เจออีกแล้วค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะดอกเล็กก็เอาเนาะ คันป่าเดี๋ยวอุดมสมบูรณ์เห็ดกระดอกงามไปนำ เก็บเห็ดป่านี่ต้องห่างจากบ้านเขาเจ้า100 เมตรขึ้นไปนะคะเป็นอย่างต่ำหรือว่าบ้านพักตากอากาศก็สร้างแต่ว่าอันนี้มันเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็เขาเจ้าก็ให้แพนมาเก็บป่าเขาทุกปีทุกปีค่ะเพราะว่ามันเป็นเห็ดขยะเนาะ คนฟินแลนด์เขาเจ้าสิบ่เก็บนะคะพี่น้อง อยากเก็บเท่าใดก็ได้ค่ะ มีแห้งก็เก็บไปโลดค่ะเอาเต็มขั้นรถก็พอค่ะคันว่างนั่นเครื่องมือ 4-5 ชั่วโมง6 ชั่วโมง แต่ละปีก็อากาศบ่คือกันนะคะบางปีก็ออกดก เพราะว่าฝนมันหลายดินมันอิ่มน้ำมันก็แตกสปอร์หลายมันก็เห็ดมันออกหลายกว่ากันนะคะไปเก็บเห็ดต่อเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เลือกเอาแต่ดอกตูม อันนั้นเท่าแล้วค่ะยางพาน ดอกเห็ดป่านี่ เนื้อแน่นงามอยู่หรอกค่ะพี่น้อง หั่งไข่มดแดง มดดำ อ้าวยังดอกหนึ่ง ยังดอกหนึ่งเอาไปน้ำค่ะ ขามันลึก อันนี้ดินมันฟูกเนาะมองนี่ โอ้ยงามงาม ดอกตุ่มๆนั่น5 ดอกนะคะ ออกเป็นกลุ่มเลย เดี๋ยวก็ตรงนี้อีกค่ะ หลายค่ะ เก็บดอกนี้ก่อนนะคะ สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยค่ะ เพิ่นอุตส่าห์ ให้เฮามาเก็บเห็ดป่าเพิ่น มันขาวๆปิดไว้ก่อน ผู้อื่นเก็บบ่ได้หรอกค่ะเพราะว่า อันมันไกลบ้านแล้วอันนี้ มันก็คล้ายๆกับว่า ได้สิทธิพิเศษเนาะค่ะได้มาเก็บ ขอบคุณค่ะ สวยมากๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ป่านี่มองเห็นกดโปดเก็ดเป็ดเลย หญ้าฟูก เอาดอกตู อันเหลืองๆก็ต้องตัดออกไปค่ะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ มี FC ถามมาว่าแพ่นตัดเห็ดอัน มี FC ถามมาว่าอัน เก็บไปหยังว่าสั่นเก็บไปขาย โลละ5 ยูโรค่ะราคาช่วงนี้นะ ร้านเห็ดรับซื้อ ห่างจากแพ่นไปนี่30 กิโลค่ะ เพิ่นไปส่ง อิตาลีส่งประเทศเพื่อนบ้านอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน และก็ประเทศ หลายประเทศอยู่ค่ะแพ่นกับบ่ฮู้ดอก เป็นบริษัทใหญ่เพิ่นกว้านซื้อ เพิ่นก็เหมาเครื่องบิน ไปส่งค่ะ เหมาเครื่องบิน ไปส่งประเทศเพื่อนบ้าน ทุกยามมื้อแลง แพ่นอยู่ต่างจังหวัดเนาะพวกธรรมชาติมันอุดมสมบูรณ์ป่าเห็ดมันก็หลายค่ะ เห็ดผึ้งนี่เขาเจ้าบ่เก็บค่ะ เขาเฮ็ดแต่งานประจำ เพราะว่าคนเขาอยู่นี่เขาเจ้าสิเฮ็ดงานกัน เสียภาษีบำรุงประเทศเขาเจ้าเนาะ คนว่างงานเขาก็บ่เฮ็ดค่ะ เขาขี้ข้าน มันแต่คนไทยนี่แหละมักเก็บเห็ดเก็บหมากไม้ สะอ่อนเนาะพี่น้อง เว้าปันกันฟังค่ะ ป่าเห็ดน่ะหลายหลายหลายคัก หลายคัก เก็บเต็มขั้นรถกับพ่อค่ะ แต่ก่อนนั่น เดี๋ยวนี้เลี้ยงลูกกะ บ่ได้เก็บแล้วก็พาลูกเข้าป่าพร้อม เสียงสตาร์ทรถของแพน แบตเตอรี่มันมีปัญหามันชื้น ว่ามันสิได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ซะบ่ล่ะ เพิ่นถอดออกมาแล้วเพิ่นก็เอาไปชาร์จเนาะเพื่อนบ้าน ดีดี ชาร์จค้างคืนไว้ให้ มันสปาร์กบ่ติด มื้อนั้นเก็บเห็ด เก็บเห็ดเลยจอดรถไว้นี่พอดี รถมันก็สิเลยอยู่นี่ วันนั้นฝนตกด้วยแหละ ดอกสุดท้ายล่ะค่ะ จัดให้ FC ที่ชอบ ตัดขา ขูด ตัดเอาค่ะ มันขูดยาก ออกมาจ้าคุณท่า พ่อแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาไปส้มวิวค่ะพี่น้อง เอาละเดี๋ยวแพ่นตัดดอกนี่คือหลายแท้พี่น้อง ป้าดจากดอกค่ะนี่ เอาไปนำบ่สู้แล้วเนาะ เอาไปโหลดเขา ผ่านมาจอบปลาเก่าอีก อยากไปปลาใหม่ ว่าสิไปส่งเฮ็ดอยู่ร้านรับซื้อเฮ็ดค่ะ 30 กิโลเมตรพุ่นละ เพราะว่ามันหลายแล้ว ตอนออกใหม่ๆก็ได้ขายดีอยู่ ขายเองกิโลละ6 ยูโรตอนออกใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ก็5 ยูโรค่ะพี่น้อง แต่ว่า บาท3ดอก FC ถามว่าเอาไปขายบ่ว่าซั่นก็เลยเว้าปันฟัง สะอ้อนค่ะมันออกหลายทุกป่าเนาะ คันบ่เก็บมันก็เน่าทิ่ม รับลูกแล้วก็พาลูกมาออกกำลังกายย่างป่า มาดูอันที่มันเต็มตะกร้าแล้วนะคะ ถ้าวิ่งเก็บแบบนี้นะคะค่ะ ประมาณ 20 นาทีไม่เกินนี้ค่ะ แล้วก็ตัดขาทีเดียว ป่านี่งามค่ะ บ่มีหนอนบ่มีทากกิน แม่นบ่พี่น้อง ผลเฮ็ดกระดอกใหญ่พอโป่งไม่เป่ง เนื้อแน่นกรอบค่ะ นี่จ้าพี่น้อง เก็บบ่เกิน20 นาที เนี่ยค่ะ งามบ่พี่น้อง นั่งตัดขาเฮ็ดในป่าให้เรียบร้อยก่อนค่ะพี่น้องจังกลับบ้าน มันบ่หนักน้ำมันรถพร้อม แล้วก็ทิ่มเสื้อเฮ็ดไว้ในป่าเนาะค่ะ คันมักก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้แพรนี่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ